สวัสดีค่ะ เจ็บมาก รอบนี้เจ็บมากค่ะ เพราะว่า ผ่ารอบที่3แล้ว เดี๋ยวจะให้ดูเลขห้องน้องกาย เลขห้องพัก เจ็บมาก เดี๋ยววันนี้ให้รอบสุดท้ายนะคะ เพราะว่า พรุ่งนี้หนึ่งไม่ได้ไลฟ์บอกรัฐบาลไทยเนาะ เดี๋ยวให้ในไลฟ์นี้ไลฟ์สุดท้ายเลยนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้รอลุ้นพร้อมกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้มารอลุ้นพร้อมกัน เดี๋ยววันนี้ให้พร้อมๆกัน ใครมาแล้วพิมพ์พร้อมไว้รอเลยค่ะ ใครมาแล้วพิมพ์พร้อมไว้รอเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนเลย เจ็บรอบเนี้ยเป็นรอบที่เจ็บมาก เพราะว่าผ่าเป็นการผ่าคลอดรอบที่3มันคือการเอาความเจ็บปวดของรอบที่1และรอบที่2มาบวกกัน เจ็บมาก ปวดมาก แต่พยาบาลดีมาก หมอและพยาบาลดูแลดีมาก ไหวเหรอ ไหว ไม่ไหวก็ต้องไหว มีคนทักมาขอเยอะมากไง แล้วหนูไม่ได้ลงอ่ะ ไม่ได้โพสที่หน้าเพจก็เลยมาไลฟ์เลยดีกว่า ไลฟ์แป๊บเดียว ใครเข้ามาแล้วพิมพ์พร้อมมารอเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปรอบเดียวแล้วหนึ่งก็จะไปพักผ่อนแล้ว ขอบคุณทุกคนมากเลย เจ็บ เจ็บนะ จะบอกว่ารอบที่3นะเจ็บ รอบแรกยังไม่เท่าไหร่ รอบ2ยังพอทนได้ รอบนี้คือ เจ็บปวดมาก ใครมาแล้วพร้อม ใครพร้อมแล้วพิมพ์พร้อมมาเลยค่ะเดี๋ยวหนึ่งจะให้ทีเดียวเนาะ หนึ่งจะได้ให้ทีเดียว ใครมาแล้วพร้อมแล้วพิมพ์พร้อมมาเลยค่ะ สวัสดี 20,000 คนดูนะคะ ปวด ใครมาแล้วพิมพ์พร้อมเสร็จแล้วไปพักเด้อ โอเคค่ะโอ้ยเจ็บ ขอยาพาราให้หน่อย มาใครพร้อมแล้วพิมพ์พร้อมขึ้นมาให้หน่อยค่ะทำไมหนึ่งไม่เห็นคอมเมนต์คำว่าพร้อมเลยอะหรือว่าเป็นที่โทรศัพท์หนึ่งหรือเปล่าคอมเมนต์ขึ้นช้า
ครับขอยาแก้ปวดหน่อยครับ ครับ
ป้าดูคอมเมนต์ให้หน่อยมีคนพิมพ์พร้อมปะ เราจะได้ปล่อยเลขแล้วก็จะไปนอนพักแล้วค่ะ ขึ้นปะ เยอะใช่ไหมอ๋อโอเค คนพิมพ์พร้อมไม่เยอะนะแต่ว่าหนึ่งไม่เห็นเอง โอ้ยแป๊บนึงนะปวดท้อง แป๊บนึงนะคะหนึ่งปวดท้อง ปวด ตอนนี้ นี่คือเลขห้อง แคปเลขห้องก่อนเลยค่ะ B502 อันนี้คือเลขห้องนะคะ เลขห้อง B502 ใครเข้ามาแล้วพิมพ์ขึ้นมาเลยนะคะ ใครได้ยินแล้วพิมพ์ขึ้นมาเลย648 648 648รัฐบาลไทย โอ้ย ปวด รัฐบาลไทย648นะคะ เลขห้อง150เลขห้องของหนึ่งอะ B502 โอ้เจ็บ รัฐบาลไทย648ค่ะ รัฐบาลไทย648เลขห้อง B502 คนที่ติดตามหนึ่งมามากกว่า1 ปีตั้งแต่หนึ่งคลอดลูกคนที่แล้วคือน้องไมค์ ค่ะ ตัดมาให้ปะ คนที่แล้วคลอดน้องไมค์อยู่ที่ชั้น8ค่ะ ตอนนี้ลงมา อยู่อีกห้องหนึ่งเป็น เหมือนเป็นวอร์ดใหม่ ขอบคุณค่ะ รอบนี้จะเจ็บหนักเพราะเป็นการผ่าคลอดครั้งที่3เจ็บมากจริงๆ วันนี้ยินดีกับคนที่ตามฮานอยนะคะ แตก2รอบเนาะ เจ็บมาก เริ่มเจ็บแผลเดี๋ยวหนึ่งจะไปพักแล้ว เดี๋ยวหนึ่งจะไปพักแล้วนะคะ เจ็บมากๆเลยอะ ผ่าคนที่3แล้วค่ะ ครั้งที่3แล้วก็เลยเจ็บหนักกว่า2ครั้งที่ผ่านมา ขอกินยาหน่อยค่ะ ขอกินยาหน่อย เริ่มจะแบบ เจ็บแผลอีกแล้ว เลขห้อง B502 ค่ะ เลขห้อง 1B502 ห้องพัก โอ้ย พรุ่งนี้หายแล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้น่าจะดีขึ้นหรือเปล่าหรือเจ็บหนักกว่านี้